โอ้น่าสงสารเนาะ
ทำไงดีเจ๊
เอาไงล่ะทีเนี้ย
เจ๊
แล้วมีที่อยู่ไหมล่ะ
ช่วยบอก เนี่ย ถ้าเขามีที่อยู่อ่ะเขาก็คงไม่มานั่งร้องไห้หลังร้านหรอกมั้งอีเจ๊ก็พูด
เอาพอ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  เฮ้ยเอาละเอาละ ถ้าไม่มีที่อยู่นะ ไปอยู่กับเจ๊ก็ได้น
เริ่มละ
นั่น
เห็นไหม
ะ
เริ่มละ
ว่าแล้ว
ว่าแล้ว
มันเลิศ
อะไร
อยู่นี่
อืมยังไงก็ชอบผมยาวเหมือนกันนั่นแหละ
เกมก็เกม
นี่พี่จะบอกอีเจ๊แต่งนะชอบกินทองลมพูเดี๋ยวพี่ไปเอาวิกให้แป๊บนึงนะ
เห็นไหมมันทันเจมันมันเลิศ
แต่งนะมึงอะ
ก็อยู่ด้วยกันมาหลายปีไงแม่เป็นอย่างนี้แหละ
ผมอยู่ที่นี่ได้เหรอครับ
ได้
ขอบคุณมากครับเจ๊
โอ๊ย อะไรวะเนี่ย
What is this?
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวแม่อายุสั้นลูกอย่าทำอย่างนั้น
ที่นี่ประเทศไทยไม่ใช่ทิเบต
โอ้ย ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้
พี่สาวใจดีมากเลย
พวกฉันนะ ไม่ใช่คนดีหรอก แต่พวกฉันเป็นคนที่สู้ชีวิตเหมือนกัน
อืม
ผมก็ถูกช่วยไว้เหมือนกันครับ
เจ๊ พี่ๆก็ให้โอกาสฉันได้มีชีวิตที่นี่เหมือนกันจ้ะ
ไปพวกเราไปหาที่หลับที่นอนให้สมาชิกใหม่กันเถอะป่ะ
ไปไปไปกันเถอะ
ไป ถ้างั้น
โอเคโอเค
โต๊ะแต่ว่า
เราไปเช็คของใหม่กันเถอะ
ได้ดีแล้ว
เจ๊หยุดเลยเจ๊
ไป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 